สวัสดีครับ เซลแจ็คครับผมคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญครับ มื้อนี้เสาร์วันที่ 27 นะครับธันวาคมนะครับใกล้สิ้นปีแล้ว นะครับฝ่าวเด้อนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์ เรื่องงามยามดีครับ ส่งรถ L4018 HP นะครับ ใบมีดผานโรตารี่ครับ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวค่อยไปพอกันบ้านลูกค้าครับ นะครับ มาฮอดถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ LC 018 SP ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง3สูบ4จังหวะนะครับ พร้อมใบมีด โรตารี่ตัวนี้เป็นผานหานะครับ เป็นผาน DH 225 EPO นะครับเป็นผานหาแถวนี้ก็ใส่ผานหาครับ
จัดไป เอาลงในรถเลย อ๋อนี่เป็นรอยอะไรวะ ของแถม รับของแถมด้วย ไม่รู้มันคืออะไร
ราคาเงินสดนะครับ 656,000 บาทนะครับฟรีดาวนะครับลูกค้าฟรีดาวเอา
แสดงว่า
บิน
คนประกอบรถขับรถเยอะเลย
ขายมันสำปะหลังลดดอกเบี้ยนะครับ 0.5
ปกติมันไม่ยับอย่างนี้นะ
งวดอยู่ที่ 117,000 บาท นะครับ7 ปี งวดย่อยเดือนละ 2,000 ครับ
สวัสดีครับ
มาเปิบลงเปิบก็เลยดันดินเลยเนาะ <laughs>
ใช่ครับ
นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อได้นะครับกับเซลแจ็คนะครับทักมาเลยนะครับหรือว่าโทรมาเบอร์ 0801501663 นะครับ ช่วงนี้ก็ยังมีฟรีดาว นะครับ ฟรีดาวผ่อนสบายนะครับ เลือกได้นะครับ6 ปี 7 ปี 8 ปีนะครับ หรือว่าเราจะเลือกเป็นรายเดือนรายปีล่วงหน้านะครับ รายปีล่วงหน้าก็คือ มันสิบ่มีงวดย่อย แต่ว่าตัวนั้น ช่วงสิ้นท้ายปีนะครับ ก็จะมีบัตรน้ำมันนะครับ ฟรีบัตรน้ำมัน มูลค่า 3,000 บาทนะครับ สำหรับรถแทรกเตอร์รุ่น L ครับ วางเป็นที่เรียบร้อยครับ เหมือนเดิมครับ
แล้วก็เปิดฝากระโปรงนี่นะครับฝากระโปรงตรงนี้เด้อ
หลังจาก ส่งแล้วนะครับก็ อธิบายการใส่งานการดูแลรักษา
เวลาปิดก็
เพราะมันจะ
กดให้มันตรง
เป็นงานแล้วยังว่ายังพอเป็นงานนะครับก็
นะครับ
ตามขั้นตอน
ทีนี้ก่อนใช้งานเราต้องดูน้ำ
อธิบายการใส่งาน ทุกรอบ
เหมือนรถยนต์ท่านละทีนี้
นะครับรับประกันอยู่2 ปีหรือว่า
ดูน้ำมันเครื่อง
1,500 ชั่วโมงครับ
มันก็จะเป็นสองขีด
มื้อก็มีส่งอีกนะครับ อยู่อำเภอ
มีเข็ม
ยางชุมน้อยนะครับเป็น L3218 SP นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้นำแล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่ติดตาม
สองสูงสุดต้องมีนะมี
นะครับ สวัสดีครับ
น้ำมันไฮดรอลิก